ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nazadia Tarot ค่ะ พลังงานความรักของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอให้ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ โปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยค่ะ Six of Cups Ten of Swords Nine of Wands คุณกำลังพบเจอกับใครบางคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วทำให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ เขามาเติมเต็มสิ่งดีๆให้กับคุณ ทำให้ตัวคุณนะคะ มีพลังงานที่ดี มีพลังงานบวกในการที่จะต่อสู้กับสถานการณ์ชีวิตทุกสิ่งค่ะ เขาคือคำตอบความรักของคุณนะคะ เขาเป็นโชคชะตาที่กำหนดมาให้คุณและเขาได้พบเจอกันนะคะ แต่ตอนนี้ตัวคุณอาจจะพบเจอกับสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจนะคะ รู้สึกว่าคุณจะต้องใช้เวลาในการที่จะเอาชนะกับความรักในครั้งนี้ให้ได้ มันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นค่ะ แต่ตัวคุณก็ไม่เคยท้อแท้ใจนะคะ คุณยังเชื่อมั่นกับความรักในครั้งนี้ค่ะ คุณยังชัดเจนกับเขา คุณยังคิดว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันจะสามารถเติบโต มันจะสามารถพัฒนาและเดินหน้าต่อได้นะคะ Three of Wands Six of Swords Two of Cups คุณและเขามีโอกาสที่จะอยู่ห่างไกลจากกันนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกกังวลใจกับความสัมพันธ์ใช่ไหมคะ แต่คุณและเขาก็พยายามที่จะหาทางแก้ไขสถานการณ์ตรงนี้ให้ได้นะคะ ตอนนี้คุณและเขามีความรักความชัดเจนต่อกันค่ะ เขารักคุณ คุณก็รักเขานะคะ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่งดงามนะคะ ตอนนี้มองเห็นอนาคตร่วมกัน ยังอยากที่จะสานสัมพันธ์กัน ยังเชื่อมั่นซึ่งกันและกันว่า ในอนาคตจะได้กลับมาพบเจอกัน ในอนาคตจะได้สร้างครอบครัวอยู่ด้วยกันนะคะ Prince of Wands King of Pentacles The Chariot ความรักของคุณจะสามารถเดินหน้าต่อได้ จะสามารถพัฒนาต่อได้ค่ะ เพราะคุณและเขายังมีความรักที่มั่นคงต่อกันนะคะ ยังมองเห็นคุณค่าซึ่งกันและกัน เชื่อมั่นความรักในครั้งนี้ต่อกันค่ะ คุณมีโอกาสที่จะเดินทางไปพบเจอกับเขา หรือตัวเขาเองนะคะ มีโอกาสที่จะกลับมาพบเจอกับคุณได้นะคะ The Star ไม่ว่าตอนนี้คุณจะพบเจอเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ ขอให้คุณเชื่อมั่นในความรักในครั้งนี้นะคะ ขอให้คุณเชื่อใจตัวเองด้วยค่ะ เพราะตัวคุณอธิษฐานมาตลอดใช่ไหมคะว่า ขอให้ความรักในครั้งนี้สมหวังอย่างที่คุณต้องการ ตอนนี้ความรักของคุณกำลังจะสมหวัง กำลังจะได้อย่างที่คุณปรารถนาแล้วนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ขอให้คุณได้พบเจอความรักดีๆ ขอให้คุณโชคดีนะคะ